แม่นผู้ใดล่ะมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ก้มหน้าก้มตา ฮัลโหล
โยกนี่
ฮัลโหล
ว่าวจุฬาไหนอะตัวอย่าง เออนั่นแหละสวยๆล่ะลูกเอา
ไหนล่ะ
ลองมาวาดดูทีนี้อะ
ครับพี่น้อง
<laughs> จ้า
ที่
ครับ
ฮะ พากันเฮ็ดหยังนี่
นั่ง โอ้
ล้างหยังโอ้โอ้ล้างหยังโอ้
มันจะได้เอามาทาบให้ลูกอันนั้นเล็กกว่า
เฮ็ด วาวครับ
เฮ็ดว่าว
ครับ
ว่าวหยัง
วาว จุฬาครับ
ว่าวจุฬา
ครับ
เอ้า
เดี๋ยวให้นายแบบเพิ่นนั่น
หึ
วาดแผนผังออกมาอยู่ครับแผนผัง
โอ้ อันใดก่อ
แผนผังครับ
แผนผัง
ครับ
ที่ว่ามันแผนผัง <laughs> โอ้ หึ นี่บ่แบบอ่ะ
ครับ
โอ้ ว่าวจุฬา
โชว์ฝีมือเด้
หึ
เพิ่นจะโชว์ฝีมือ
โอ้ โชว์ฝีมือเอง
ครับ
โชว์ฝีมือ
นี่
สิเฮ็ดมีดโต้ให้แม่แล้วก็เฮ็ดวาวจุฬาพร้อมบ่เด้นี่
โอ้ย โอ้ยได้สุอย่างปานนั้นติเดี๋ยวนี้
โอ้ผมศิลป์เก่าครับ
เอา
ศิลป์เก่าเด้นี่ครับ
สร้างศิลป์เขา
ครับ
ปาดตัว
นี่เพลงโชว์นี่ครับ วาว
ฮะ เอ้าแม่นว่าวอยู่บ่นี่ หึ
ประกอบเพลงครับประกอบเพลง
เขาเอิ้นว่าว่าวอยู่บ่นี่
ว่านี่ไม่เฮ็ดแบบครับ
ติ <laughs> มันแม่นแผ่นอีหยังสักอย่าง <laughs> ฮะ ดนตรีก็เล่นได้
เห็นได้ครับ
บัดนี้อุปกรณ์เกี่ยวกับช่างหมู่นี้ก็เฮ็ดเป็น
แม่นครับ
ห่วย
มีดิโต้ก็ เริ่มเฮ็ดเลยมีดิโต้ครับ มีดิโต้ ของมัน สายส้นครับ ผม ปล่อยให้เพิ่น
ประกอบ ประกอบหมายถึงประกอบเรื่องเนี่ย
หมายถึงประกอบเรื่องครับตอนมีดิโต้จะ แปลงร่างเป็นมีดิโต้ครับ
เจ้าของนี่เป็นผู้เฮ็ดน่ะ
ครับ
ห่วย ปาด ไอ้ปานนั้นติเฮ็ดได้ซุอันซุอย่างปานนั้น บัดนี้ นี่เอามานี่หมายถึงว่าสิมาเฮ็ดเป็นว่าวตินี่
อันนี้เป็นว่าวครับว่าวสองดวงนี่
ว่าวสองดวง
แผ่นหนึ่ง
เอ๊ะมันคืออลังการงานสร้างแท้บัด
เอารุ่นเด้อพี่น้อง
สิไปแบกสิไปยกจั่งใดล่ะบัดนี้ สิบ่เต็มมีกีกบ่เนี่ยหน้าเวที
โอ้ย
ฮะ
อันนี้เวลาประกอบเพลงพี่น้องเห็นเพิ่นจะถือ หางเคียงอยู่ถือแกงไปแกงมาอย่างเดียว
ไม่มันสิบ่เสียบตากันบ่ล่ะ
บ่มันห่างๆกันอยู่ครับ
หืม
ห่างๆกัน
สิวิธีใดน้อแกงไปแกงมาคันเฮ็ดบ่เป็นนี่คมขนาดเด้นี่
โอ้
ฮะ คมแล้วเสียบหูเสียบตาพุ่นเด้นี่
ครับ เฮาก็จะเอานั่นมา
หือ
อันเพชรมาอัน ปกไว้อยู่ครับ เขาหมายถึงว่ากระดาษ
เพชร
ครับ
ปาดเบาเนี่ยติดเพชรน่ะ
แม่นครับบ่แม่นว่าเอาจังซี่เล่นเลยดิครับ
โอ
มันสิมีอัน้ เป็นผ้าเพชรอยู่ มาประกบกันไว้
เออ <laughs> ผ้าเพชร
ครับ
<laughs> โอ้ยวันเพชรแท้ <laughs> โอ้ผ้าเพชร
ครับผ้าเพชร
โอ้ยเนาะ
กันไว้เวลาตีไฟมันก็จัง เหลี่ยมมัวมามัวมาพี่
โอ้หมูมาหมูมาบ่แม่นระยิบระยับตัว
ครับ ระยิบระยับครับ
ติหมูมาหมูมาโอ้ยวันไฟ LED เนาะ โอ้ ก็สรุปแล้วว่านี่คือสิเฮ็ดโครงสร้างของ ว่าว
ของวาว
ว่าว
จุฬา
ว่าวจุฬา
ครับ
โอ้ย
ให้วิศวะเพิ่นแกะแบบออกมาก่อน
โอ้วิศวะได้
วิศวะดีด้วยครับ
วิศวะดีโดโอ้ คือมีลูกมือใหม่แต่ว่า เอาคู่ขาไปใส่ก่อนคู่ขา
คู่ขา คู่ขา โอ้แต่นี่เห็นเพิ่นอยู่ตัวมื้อนี้ปกติเพิ่นจะมาไลฟ์สดทางนี้แหละครับ
ก็ยังว่าคือบ่เห็นซะเด้ เออมื้อนี้บ่นอนดึกติ
ประมาณนี้ครับ
โอ้ซ้อมดึกนอนดึกเนาะ โอ้บัดนี้ก็เลยสิ พากันเตรียมออกแบบ เอามันเฮ็ดยากปานนั้นติแบบ
เอามันก็
ฮะ
ตอนแรกก่อนเฮาสิไปขึ้นเส้นจริงเฮาก็มาวัดตัวนี้ก่อน
โอ
อง้ศาก่อนครับว่ามันสิเป็นไปจั่งใด
วัดโอ้วัดองศา
เวลาเฮาวา ดในนี่มันจั่งสิบ่ได้ลบครับ
โอ้
เส้นเตอร์เฮาจั่งสิบ่ได้ลบเฮาก็เอา
โอ้เซ็นเตอร์เฮาจังบ่ได้ลบบ่เนี่ย
ถ้าเฮามาวาดในนี่เลยมันก็ลบดูนี่
เออ
ลบดูก็เป็นห้อย
ปาดทั่ว ปานนั้นติ
ครับ จังบ้านนี่บ่บ้านเขาเจ้าก็วาดแผงผังออกมาก่อน ก่อนที่ลงมือเฮ็ด
ฮะ โอ้แสดงว่าเฮ็ดเป็นส่วนสุอย่างตัวนี้ไหม เฮ้ยเออ เฮ้ย จากว่าวจุฬา
ครับ
ยายมันเป็นว่าวอีหลุมเด้อ
เอาอยู่
จากว่าวอีหลุม เคยเห็นว่าวอีหลุม
บ่ครับพ่อ
หรือว่าวลูกแอ้
บ่ลูกแอ้
เคยเห็นบ่ เอ้าเป็นสร้างศิลป์สร้างเฮ็ดว่าวก็ต้องฮู้เด้
มัน
ว่าวอีหลุมว่าวลูกแอ้ว่าวจุฬา
โอ้
หรือว่าวงู ว่าวงูป่า
เออว่าวงูว่าวงูพ่อท่านอยู่ครับ
เออ ว่าวงูป่างูลูกเสียก
โอ้
ว่าวป่าเป้า
ครับ
ว่าวนก ว่าวเด้บ่แม่นว่าวเด้
เฮาคือบ่ว่าวอันนี้เลย
<laughs>
ว่าวไม้นี่ไหม
โอ้ ว่าวหยัง
ว่าวอันนั้นสามเหลี่ยมนี่ไหมไม้นี่
โอ้ยโอ้ยสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมันเป็นจั่งซั้นติสามเหลี่ยม <laughs> โอ้ย
ว่าวข้างหมูไหมว่าวข้างหมู
โอ้ย เอาข้างหมูมันบ่แม่นสามเหลี่ยม
ครับ
<laughs> โอ้ย
เฮ็ดแบบใหม่
โอ้เฮ็ดแบบใหม่บ่
ครับ
โอ้ยเวลามันเจิดขึ้นก็สิบ่ปักหัวคนบ่ โอ้ ใช่ล่ะ นี่คือการออกแบบออกแบบก่อนแม่นบ่คือ
ครับ ออกแบบก่อน
นี่เขียนเป็นเขาเรียกว่าเป็นแพทเทิร์น
ตีเส้น แม่นครับตีเส้นก่อนวางแผงผังก่อน
เออ โอ้แผงผัง
ว่าเสาแต่ละเสาที่ คือจั่งบ้านนี่ครับว่าเสาแต่ละเสาที่อยู่จุดใดจุดใด้
โอ
พอมาลงมือก็เราก็มาขีดเอาอยู่นี่เลยครับ
โอ้ ปาโถ่ จ้างช่างโดอย่างดีติ
ครับ
ช่างโดจบจากไสครับอันนี้วิศวะบ่นี่
จบศิลป์โดยตรงครับว่า
จบศิลป์โดยตรง
แม่งกับศิลป์ภาษาโดยตรงวาดรูป
มี วาดรูปโดยตรงบ่นี่โอ
แม่นครับเราจบศิลป์วาดรูปเด่น
้ เพิ่นคืออ่านสอดแต่ว่า
ครับ
วาดโต ผู้รับเหมาคืออ่านสอดแต่ว่า <laughs> วาด โอ้จ้างช่างศิลป์โดยตรงเลย
ครับ
นี่
ว่าเห็นเราว่า
ว่า
งานศิลปะเราได้เกรด3
ฮะ
ศิลปะได้เกรด3เลยนี่
เอ้าคือบ่ได้เกียรติสี
โอ้เกรด4
ค่าหยัง
เกียรติที่อยู่ศิลป์ภาษา
โอ้เกรด 4นี่นั่น
เออ นั่นโอ้ยเนาะ
โอ้ยก็ ยันตอบบ่ถูกเนาะ
เออมันเกียรติสีข้าบ่ไปโรงเรียนติ <laughs> โอ้ เป็นรูปเป็นร่าง
เป็นรูปเป็นร่าง
อันนี้คือเป็น อีลูอันว่าวจุฬาน้อยบ่นี่
เอาจุฬาหน่อยเฮ็ด แผนผังออกมาก่อนครับ
โอ้
เพื่อก็จะวันนี้ละให้เงิน นางเอกให้ไปรถ
โอ
นี่ติ้ดกาบเพชรไปก็งาม
โอ้ติดกาบเพชร <laughs> บ่ต้องติดกากเพชรเด้อติดกาบเพชร <laughs> วาดดวงนี้ไหม ซั่วสิ ปาดสิบ่บังที่รีบ่เนี่ยเวลาคนยกคนยืนอลังการกว่าคนพู้นตัวนี้
ครับ มันก็สมส่วนอยู่ครับ
สมส่วน
สมส่วนอยู่
อืม
เพราะว่า แผ่นนี้บ่แม่นดวงเดียวดิพี่น้อง
อืม
นี่แยกออกมาสองดวงอยู่
สองดวง
ครับ
โอ้แสดงว่าเติบหนึ่งเด้นี่
จบ
แล้วก็สิมีวิธีการใช้วัสดุอุปกรณ์
ครับ
ให้หลากหลายประดับประดาให้
ใส่
ยุบๆยับๆ
แม่นครับใส่กระดาษเหลี่ยม
<laughs> เออ
แล้วก็ติดเฮ็ดเสียก ตรงกลางเฮ็ดอันเขาถือได้จังซี่
เอ้า
วันเสียกนะครับเฮ็ดเป็นแนวถือ
ติ โอ้เฮ็ดแนวถือ
แนวถือ
อันใดแนวถือ
เวลา แนวถือ
อย่าบอกเด้อฝาหม้อฮู้จักฝาหม้อ
บอกว่าครับอันมันจะเป็นอันเหรียญอยู่
<laughs> ฮะ
นี่แม่จับคือจังนี้ครับ
เอาเบิ่งดู
นี่
โอ้
ครับ
ปาดตัว
เฮ็ดออกแบบมาอย่างนี้
โอ้
ถือแกง กับเวลาร้องเพลง
ปาดเอา เวลาเขาสิขึ้นไปเทิงเวทีเขาสิแกล้งหน้าแกล้งหลังไว้จั่งซี้บ่
แม่นครับ เป็นประกอบเพลง
โอ้ โอ้อยากรู้เด้สิเอาไปประกอบเพลงเพลงใดซั้นเดะว่าวนี่แหม
โอ้
คือสิ
รอลุ้นนะครับอาจจะเป็นเพลงฟ้ามืดบ่โดนก็ว่าบ่ได้
<laughs> แม่นเดะเนาะเกี่ยวกับฟ้าแหม
ครับ แม่น
ว่าวก็อยู่เทิงฟ้าเด้
ครับ
เออ
ฟ้ามืดก็คงบ่โดนมื้อนี้เฮามาแล่นว่าว
เออ <laughs> โอ้ยโอ้บรรยากาศดีๆมื้อนี้เรามาแล่นว่าวกัน
ครับ
เออเข้าท่าดีแล้วเนาะ โอ้ความคิดไอเดียดีเว้ยผู้ใดเป็นต้นคิดนี่แหม อย่าบอกเด้อคิดเอง
โอ้ต้นคิดบ่ครับ
แสดงว่าต้องมี
ต้องมี ครูเพลงเพิ่น
โอ้
ครูเพลงเพิ่นนี่เฮ็ด แบบประกอบ
เพลงฟ้ามืดบ่โดนนี่ประมาณนี้
กับประมาณนี้ครับ
<laughs> ต้องรอติดตามด้วย
รอติดตามครับ
ปาด
โอ้ได้ยินข่าวว่ามีอีกโชว์หนึ่งดิผมซื้อชุดมาแล้วเดิครับ
โชว์ได้อีก
ชุดนี้ลงทุน400กว่าบาทพุ่นนี่ครับ
<laughs> บาทก็ลงทุนหลายแท้
โอ้
ตั้ง400กว่าบาท
ครับ
ไปยุมมาบ่
ได้ยินข่าวว่า มีพระเอกผู้หนึ่งเราสิโหนสลิงมา เสี่ยอ๊อกก็อยู่ตาราง
เออ
โอ้
โอ้ย <laughs> ปาดโธ่โอ้
โอ้โชว์นี่แบบ
<laughs>
โชว์แบบจวดอีหลี
โอ้ยพ่อเอกทางไหนเนาะสิมาโชว์โหนสลิงเนี่ยพ่อเอก
พระเอก
<laughs> อ๋อติดตามด้วยท่าน
ครับติดตามเด้อพี่น้อง
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านคือบ่ฮู้จักว่ะ
โอ้
ขนาดผู้เป็น ผู้วางโคโลกราฟผู้วางสคริปต์อย่างนี้ <laughs> คือบ่ฮู้ว่าคือเซอร์ไพรส์เด้อ
ครับ เพราะว่าสูทโซ่ผมก็ โอ้ซื้อมาแล้วครับสูทโซ่
ซื้อมาแล้วเตรียมแล้ว
ครับ เตรียมแล้ว
รอขึ้นเวทีอย่างเดียวเลยติ
รอขึ้นเวทีอย่างเดียวครับ
นี
เป็นเพลง่โซ่อีกเพลงหนึ่ง
มันมาหลากหลายแต่ว่า
ถือว่า ระทึกใจอีหลีครับพี่น้อง
โอ้ย <laughs> ระทึกใจผู้ใดล่ะ
ครับ
ระทึกใจเจ้าของวะ
ระทึกใจผู้เพิ่นขึ้นสลิงเพิ่นโหนไปโหนมานี่ครับพี่น้อง
อย่าบอกเด้อ ว่า คือสิมีแนวแปลกๆแต่
ครับแปลกเขาเฮ็ดบ่คือไผกับไผบ่เฮ็ดคือเฮาพร้อมครับ
เพราะว่าเขา
เพราะว่าเขาบ่คือเฮาครับ
<laughs> เอาฉะนั้นแล้วติดตาม
ตอนต่อไปครับ
ตอนต่อไป
ครับ
ตอนนี้ติดตามว่าบ่าวจุฬาสิออกมารูปแบบใด
แม่นครับพี่น้อง
ตอนนี้กำลังสิเป็นหยังนี่
โอ้เป็นนั่น โครงแบบ
เป็นโครงแบบ
ครับ
โครงสร้าง
โครงสร้าง
เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปจะมาติดตามว่าบ่าวออกมาเป็นรูปแบบใด
ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเอา โอเคเดี๋ยวสิมารีวิวใหม่
ครับ
อ่ะจวด
จวดครับพี่น้องครับ
<laughs> นะครับติดตาม นี่จะเป็นโชว์อะไร นะครับในการสร้างถือว่าเป็นพ็อป การแสดงนะครับในเพลงนั้น ฝากพี่น้องติดตามเด้อนะครับทางช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official ครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ